สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมีพูนเสมอสาขาระยองจะมีรถจัดส่งอยู่ 1 รายการด้วยกันนะคะ เป็นรถรุ่น L3408DT นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรถ L3408 นะคะ ไปพร้อมกับใบดันดินหน้าแล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่ของ LCS นะคะค่ะก่อนจัดส่งนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้เรายังเก็บได้ไม่เสร็จสักทีเดียวเหลือเช็ดงานก่อนส่งนะคะ แอบเอาของช่างมารีวิวก่อนนะคะ จริงๆต้องเช็ดให้เอี่ยมเลย ตัวใบดันนี้จะเป็นใบดันติดตั้งตัวใหม่เลยนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นใบดันมือหนึ่งนะคะสำหรับรถรุ่น L3408 ส่วนตัวหลังคานะคะ จะเป็นหลังคาของพูนเสมอนะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ เหนียวทนเลยนะคะค่ะ ไล่ดูมาเลยนะคะ ตัวยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะยางติดมากับตัวรถนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะรถนะคะค่ะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะยางหลังก็ยังสวยอยู่เลยนะคะยางหลังคือ 90% ขึ้นเลยนะคะ เป็นของโอตานินะคะค่ะไฟเลี้ยวไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะซีลล้อหน้าล้อหลังเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็ตัว ช่วงท้ายรถนะคะเปลี่ยนตัวโซ่ข้างตัวยกใหม่หมดนะคะแขนกลางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ ตัวตัดหญ้านะคะจะเป็นขนาดวงตัดเมตรยี่ตัวรวมกล่องขนาด เมตร วงตัดเมตรสิบขนาดรวมกล่องเมตรยี่นะคะ ค่ะ ค่อยไล่ดูมานะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งจะเอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ เผื่อไว้สำหรับ FC หรือลูกค้าที่กำลังสนใจและกำลังส่องร้านพูนเสมอมาพอสมควรละอยู่ในช่วงตัดสินใจหาซื้อรถนะคะอยากให้พูนเสมอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะรถเราตรงปกแน่นอนนะคะแล้วก็สามารถสั่งจองออนไลน์หรือเข้ามาทดสอบระบบได้ที่ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองแล้วก็ลำปางได้เลยนะคะมีทางภาคเหนือก็ไปลำปางได้เลยนะคะค่ะ รถร้านเรา ตรงปกแน่นอนนะคะสั่งรถออนไลน์หรือว่าจะเข้ามาทดสอบระบบก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นรถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะในการติดตามรับชมคลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ